เสี่ยวจิว ดูให้ดีล่ะ นี่คือหมัดเต็มพลังของข้า หมัดลมสถาน พายุหมุน เสี่ยวจิวระวัง
ระวังนะเสี่ยวจิว
เผลอซ้อมเพลินเกินไปหน่อยแฮะ การทดสอบวัดพลังวิญญาณใกล้จะเริ่มขึ้นแล้วด้วยสิ ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว น่าจะยังไปทันอยู่นะ ผู้อาวุโสเผ่าแมว ในสิ้นเดือนนี้ เผ่าแมวศักดิ์สิทธิ์จากภูเขาชิงซีจะมาที่หมู่บ้านของเราเพื่อคัดเลือกศิษย์เข้าสำนัก หากใครสามารถผ่านการคัดเลือกได้ จะไม่เพียงแต่ได้เชิดชูเกียรติของบรรพชน แต่ในอนาคตยังจะไร้ขีดจำกัด ข้าขอประกาศว่า การคัดเลือกศิษย์แห่งเผ่าแมวศักดิ์สิทธิ์ได้เริ่มขึ้นแล้วณบัดนี้ ท่านอาวุโสไม่ต้องห่วงหรอกครับ ผมกับไปหลินต่างก็เป็นนักรบระดับ5ดาวแล้ว จะต้องทำให้เผ่าแมวของพวกเราภาคภูมิใจแน่นอน แมวต้าจวง นักรบระดับ1ดาว เฮ้ย ดูนั่นดิ ไปหลินมาแล้ว เธอมองมาที่ข้าด้วยแหละอู้หูเจ้าบ้าเอ้ย เธอมองมาที่ข้าต่างหาก เมาโม่ไปหลิน ทั้งสองเป็นนักรบระดับ5ดาว ไปหลิน น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย ไปหลิน แบบนี้เราก็จะได้ฝึกด้วยกันแล้วสินะ ไปหลิน เธอพูดอะไรบ้างสิ หรือว่าเธอเขินฉันอยู่ ขอโทษด้วยครับ ที่ผมมาสาย เฮ้ย มาดิ เพื่ออะ เสี่ยวจิว คราวนี้ก็คงเป็นขยะไร้ค่าอีกตามเคยละสิ แมวเสี่ยวจิว
แมวเสี่ยวจิว
ยังไม่ถึงแม้กระทั่ง
ยังไม่ถึงแม้กระทั่ง
นักสู้ระดับ 1 ดาว
นักสู้ระดับ 1ดาว
เฮ้อ ไอ้เจ้าแมวเสี่ยวจิว พรสวรรค์ห่วยแตกชะมัด บิดาของเขาเป็นถึงระดับหัวหน้าของเผ่าแมวเลยนะเว้ย แล้วทำไมลูกถึงห่วยแตกขนาดนี้ล่ะ เฮ้ย ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมบิดาถึงทอดทิ้งเขา เสี่ยวจิว อย่าไปสนใจพวกเขาเลยนะ ไปหลิน ตราบใดที่เจ้าขยันฝึกฝน ข้าเชื่อว่าเจ้าต้องตามทันได้แน่ แมวเซียวจิว ข้าขอแนะนำว่าเจ้าควรไปส่องกระจกดูตัวเองในน้ำเสียจะดีกว่า แมวหม้อ ผู้อาวุโสเคยกล่าวไว้ เผ่าแมวของพวกเราต้องสามัคคีกัน เจ้าลืมคำเหล่านี้ไปแล้วเหรอ เสี่ยวจิวคือสหายของพวกเรานะ แม้พรสวรรค์เขาจะไม่สูง แต่ถ้าเขาพยายามก็ย่อมทำได้เช่นกัน ไอ้แมวเซียวจิว ถึงแม้ว่าไปหลินจะเข้าข้างเจ้า มันก็ไม่อาจเปลี่ยนความจริงได้ว่า เจ้าก็เป็นเพียงเศษสวะไร้ค่าเท่านั้น เสี่ยวจิว ไม่เป็นไรหรอกลูก กลับบ้านไปกับแม่เถอะ เชื่อ ไปกันเถอะพวกเรา ท่านแม่ ข้าไม่แคร์เสียงหัวเราะของคนพวกนั้นหรอก ถึงแม้ว่าการสอบครั้งนี้จะล้มเหลว มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกลูก แต่ถ้าข้าไม่แข็งแกร่งขึ้น ท่านพ่อก็คง บิดาเจ้าเดินทางไปยังที่แสนไกลเท่านั้น ตราบใดที่เจ้าไม่ละความพยายาม อีกไม่นานเจ้าก็จะได้พบบิดาเจ้าอีกครั้ง ขอรับท่านแม่ ลูกแม่ช่างว่านอนสอนง่ายจริงๆ เอาล่ะ คืนนี้แม่จะทำปลาตุ๋นน้ำแดงให้เจ้ากิน หากผู้อื่นใช้เวลาหนึ่งชั่วยาม ข้าจะใช้สองชั่วยาม ท่านพ่อ ข้าจะต้องเก่งให้เหมือนท่านให้ได้ หากเป็นดังที่ท่านแม่พูด ข้าก็จะตามหาท่านให้เจอ